จะมี กิจกรรมนะครับในวันหยุดกันแตกต่างกันไปนะครับบางคนก็อาจจะปลูกต้นไม้หรือว่าซักผ้าซักผ่อนทำความสะอาดบ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับในช่วงวันหยุดทีนี้พูดถึงเรื่องของบางครั้งเนี่ยการทำความสะอาดนะครับเราก็ อาจจะ คิดหาวิธี ทำยังไงนะครับถึงจะ ทำความสะอาดไอ้พวกคราบต่างๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามห้องน้ำตามเคาน์เตอร์ต่างๆให้หมดไปก็ซื้อหลายผลิตภัณฑ์หลายยี่ห้อมาแล้วก็ใช้ไม่ได้ผลสักที มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเลมอนนะครับเลมอนคือมะนาวผลสีเหลืองเนี่ยนะครับที่เราทานกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ให้วิธีการที่จะขจัดคราบจาก ต่างๆโดยใช้เลมอนก็คือ ไปหาเลมอนนะครับผลสีเหลืองมะนาวเนี่ยนะครับมาหั่นเปลือกเลมอนใส่ในโถนะครับหรือใส่ขวดเปล่าที่เตรียมไว้นะครับแล้วก็นำน้ำส้มสายชูมาเติมลงไปให้เต็มปิดฝาหมักทิ้งไว้ประมาณ2อาทิตย์นะครับเพียงเท่านี้ก็จะได้น้ำยาขจัดคราบเปื้อนต่างๆไว้ใช้ในบ้าน ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดเคาน์เตอร์ นะครับล้างเขียงล้างคราบกาแฟคราบกาแฟนี่ก็คือคราบชากาแฟนะครับในกาต้มที่สะสม มาเป็นหยดและล้างออกได้ยากก็สามารถกำจัดได้ง่ายเพียงหั่นเลมอนและนำไปต้มกับน้ำสะอาดนะครับในกาต้มกาแฟ ต้มจนเดือดแล้วปล่อยทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมงจากนั้นก็นำกาไปล้างทำความสะอาดตามปกติคราบชากาแฟที่ติดแน่นอยู่ก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายกาก็กลับไปต้มชากาแฟได้อย่างเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์จากเลมอนก็ลอง search ดูจากทางในของ ทาง กระปุก .com ก็ได้นะครับเขาก็จะมีอยู่นะครับในเรื่องของเลมอนซึ่งมีหลายข้อเลยทีเดียวที่น่าสนใจนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังสามารถที่จะขจัดพวกคราบสบู่ในห้องน้ำก็สามารถทำได้นะครับพวกคราบตามขอบประตูหรือว่าขอบฉากกั้นห้องน้ำพวกนี้ก็ใช้เลมอนฝานนะครับ ร่วมกับเบกกิ้งโซดานะครับนำไป ขัดพวกคราบสบู่ต่างๆแล้วก็ ล้างออกด้วยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับโดยใช้ธรรมชาติเนี่ยแหละครับสามารถที่จะ ใช้ขจัดพวกสิ่งสกปรกต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเอาใจ